อากงคุณย่าไม่อยู่
Happy New Year.
คุณย่าคุณย่า
โอ้ย
อากงอยู่ไหน
อากงอยู่ข้างบนครับแล้วนี่มากับใครเนี่ย
ดีมามา
อ๋อ daddy กับ mommy แล้วจะไปไหนครับเนี่ย ขอบใจนะคะ
โอเค
อืม
เจ้า
โอ้อันนั้นไปหาอากงเหรอ อ่ะอากงอยู่ข้างบน
ไปน้ำหวานไปด้วยกันดิไป
เดี๋ยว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 ขึ้น
อ่ะไปเลยครับพี่สิพี่แสง Let's go to อากง room upstairs. Up, no, please hold it by yourself.
มันมีสายคล้องอะครับ
เด็ก
Knock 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 knock. It's okay. Knock knock knock. พี่สิ knock knock knock.
No, no, no.
เฮ้ย เดี๋ยวใส่เสื้อผ้าก่อน
อ่ะอากงพอ
เดี๋ยวก่อน ผมยังไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเลย
Six, five, four, three, two, one. Okay, let's go find อากง Where is อากง Where is อากง Can you find? ไปเลยอืมอากงอยู่ไหนนะ
ลองดูสิอากงอยู่ไหนนะ
เจอไหมเจอไหม Why?
อากงฉันใส่ขาเปียอากงฉันใส่
ไม่หายหาให้เจออ้าวหาให้เจอเดี๋ยวจะได้รางวัลนะอ่ะลองหาสิคิดคิดสิคิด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 ดูสิตรงไหนบ้าง ตรงไหนที่อากงจะไปอยู่ได้บ้าง ลองคิดสิลองคิดสิ
ข้างนอก
No, no, in this room. We play in this area.
ตรงไหน
ลองคิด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 
คิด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 ตรงไหน
เออคิดคิดคิด
พี่แสงพี่แสง come on พี่แสงพี่แสง come on come on come on.
ฉันขาย
<laughs>
เห็นแย่
โอ้ยตายแล้ว
เห็นแย่
เออ
เห็นขาแล้ว
นี่แสงกับสิงสมัยก่อนนะตอนอากงนะ เอ่อเหมือนแสงกับสิงโตอ่ะแสงสิงหน่อยอากงทำโรงงานอย่างนี้
โอ้โห
โรงงานอย่างเงี้ยให้ดู
พี่สิงห์พี่แสง What is it?
ให ญ่
เนี่ย เขาเรียกสวิตช์มอเตอร์ไซค์ อากงเก็บไว้เป็นที่ระลึก
โห กี่ปีแล้วเนี่ย
ตอน ตอนที่ daddy แสงกับสิงเกิดนะ อากงทำอันนี้ อันนี้นะอันนี้แพงที่สุดอันนี้หนึ่งพันบาทเท่ากับ ต้องมีอันนี้สิบใบถึงจะได้นี่หนึ่งใบ
อันนี้กี่บาท
อันนี้เหมือนกัน อันนี้หนึ่งพันบาทเหมือนกันนี่หนึ่งศูนย์สามตัวก็คือหนึ่งพัน
กี่บาท อันนี้กี่บาท
อันนี้ฟองน้ำอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีค่า
อันนี้กี่บาท
เดี๋ยวอาอากงอธิบายให้ฟังก่อนแล้ววันหลังจะได้รู้
อันนี้กี่บาท
ไม่จะได้รู้ว่าเวลาจะทำงานหาเงินนะต้องหายังไง นะ อันเนี้ยแพงที่สุดหนึ่งพันบาท นะอันเนี้ย ต้องมีอันนี้สิบใบถึงจะได้นี่หนึ่งใบ ส่วน
ตั้งใจฟัง
ส่วนอันเนี้ยต้องมียี่สิบใบ
ได้อันนี้หนึ่งใบ
ถึงได้อันนี้หนึ่งใบ เพราะฉะนั้น
นี่หนึ่งใบ
เพราะฉะนั้นเมื่อกี้เนี่ยอากงคิดว่าถ้าแสงกับสิงอ่ะ มีใช้สมองคิดคิดคิดนะว่าอันไหนมีประโยชน์นะต้องเลือกอันนี้ หนึ่งพันบาทเยอะที่สุดเพราะอากงให้สิทธิ์ไงอากงให้ให้อำนาจเลือกไง ใช่ไหม
ต่อรองกับอากงให้เขาด้วย
อากงให้อำนาจเลือกใบหนึ่ง อันเนี้ยมีค่าน้อยที่สุดอันนี้ยี่สิบบาท อันนี้ยี่สิบบาทต้องมีสองใบครึ่งถึงจะได้อันนี้หนึ่งใบ ต้องมีอันนี้ห้าใบถึงจะได้อันนี้หนึ่งใบ อันนี้มีค่าน้อยที่สุดยี่สิบบาท
ทำไมไม่ถึงได้
เนี่ยยี่สิบบาทเนี่ยยี่สิบ
ไม่ถึงได้
เพราะฉะนั้นสิงห์อ่ะ เลือกอันเนี้ย ผิดไป ได้แค่หนึ่งร้อยบาทถ้าเลือกเลือกอันนี้ได้หนึ่งพันบาทซื้อของได้เยอะที่เยอะเลย นะ นะเข้าใจนะ
ฉันขอ
อ่า
คุณย่าบอกว่า
แล้ว คุณย่าบอกว่ายังไง ไม่เป็นไรอันนี้เราฝึกเรายังเด็กอายุยังน้อย
ว่าไง
เป็นนะ
อายุยังน้อย
บอกว่าไงนะบอกว่าไง
ไม่เป็นไรไม่ต้องเสียใจ อายุเรายังน้อย
เสียใจกับยาย
หา เสียใจคือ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 ไม่มีความสุขอ่ะ ไม่มีความสุขในทุกข์มีทุกข์อยู่ในใจ เราอย่าไปคิดมัน ในเมื่อเราตัดสินใจแล้ว ก็ก็แล้วไป แต่ว่าเราครั้งต่อไปอ่ะ ก็ซักน้ำธรรมดา แล้วอากงก็ไม่อยากให้คุณย่าลำบากไง
คุณย่าเหม็นไหม เหม็นไหมคุณย่าเหม็นไหม
ฉลาด
เหม็น
หอม
เหม็น เหม็นไหม
ฮะ
ฮ่า
หอม เหม็นนะของคุณย่าไม่เหม็น
แล้วไหนมาดมนี่เลย นี่ทำดมนี่ได้หอมหรือเหม็น
Daddy, Daddy ครับ
เหม็นใช่ไหม
Daddy ครับ
เหม็นเหงื่อกินเหงื่อ
Daddy ครับ Daddy ครับ
อ่ะ
อ่า
อ่ะครับกราบอากงคุณย่าก่อนโอเค
แข็งแรงนะ โตไวๆ
อากงรักมากเลยสองคนมามาสองคนมาให้อากงจับหน่อย
อยู่นี่อยู่นี่
บอลอยู่ไหนแม่
มาสองคนมาสิง
บอล
พี่สิงห์พี่แสง
บอล
โอ้โหวิ่งทั้งวันเลยนะแต่อยู่บ้านวิ่งทั้งวันนะเนี่ย
บอล
พี่สิงห์พี่แสงมากราบอากงคุณย่าก่อนครับ
นี่บอลหายไปไหน
อ่ะเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเรื่องบอลนะไปกราบอากงคุณย่าก่อนขอพร
บอล กลับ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 
ขอพรอากงคุณย่าก่อนครับ
กลับกลับ
พี่สิงห์พี่แสง come on
กราบดีๆลูกมายืนกราบที่ตักครับ
เอาเอาเอากงก่อนเอาเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กลับกลับ
ขอพรอากงคุณย่าก่อนครับอ่ะ
ใช่สุ
อ่ะอ่ะ กราบอากงคุณย่าก่อน
กลัวเหม็น
กลับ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 เดินไปแล้วเข้ามาแล้ว
เหม็นอะ
อ่ะขอขอขอพรอากงคุณย่าก่อนอ่ะนั่งฟังเฉยๆก็ได้ครับ
กราบดีๆครับ
นั่งเหมือนนั่งสมาธิก็ได้ครับอ่ะนั่งสมาธิก็ได้ครับ อ่ะโอเคโอเคอ่ะ
อ่ะเอากงให้พอหลานเลย
ฟังอากงคุณย่า
ไม่ได้
ครับอ่ะลืมตาก็ได้ครับโอเค โอเค
เออ
โอเค
ขอให้แสงกับสิง สุขภาพแข็งแรง นะ สมอง คิดอะไรเก่งๆ ฉลาดฉลาด แล้วก็เชื่อฟัง พ่อแม่ พ่อแม่สอนอะไรต้องจำดีๆ ครูสอนอะไรเราก็จำนะ แล้วขอให้มีความเจริญ
ยังไม่จบพี่สิงห์ครับยังไม่จบ
พี่สิงห์พี่แสง come on back please.
ยังไม่จบก็ได้
แต่สิงสิงทำดีนะ สิงทำสมาธิ
พี่สิงห์พี่แสง come on back please.
ทั้งสองคนนั่นแหละอื
หลับตา
ม
Come on back please. Come on.
นั่งตรงนี้
อ่ะนั่งตรงนั้นก็ได้ครับอ่ะ
นั่งตรง
โอเคอ่ะฟังอากงคุณย่า
ตั้งใจฟัง
เรียนแบบทานข้าวตอนเช้าได้ให้
ต่อ
เออ
เขาว่าอะไร
บทพิจารณาอาหารตอนเช้า
อ๋อพิจารณาอาหารตอนเช้า แล้วเมื่อเช้ากินอะไรล่ะ
อ๋อนี่กินอะไรกันเนื้อน่า
กินอะไรครับ
ข้าวผัดอเมริกัน
รักจังเลย
อ๋อข้าวผัดอเมริกัน
ไม่ใช่พาสต้า
พาสต้า
พาสต้า อ่ะพี่สิงห์พี่แสงอ่ะรับพรคุณย่าด้วยครับอ่ะพี่สิงห์พี่แสง
อ๋อ
turn around please.
ปอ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 
เออโตขึ้นไวๆ
อ่ะ
ไม่ชอบ
สุขภาพแข็งแรงนะ
มือ
ไม่ชอบเหงื่อ
ไม่ชอบกินมือ
ไม่ชอบกิน
It's okay, it's okay.
เหงื่อ
อ่ะพี่สิงห์พี่แสงนั่งดีๆก่อนครับอ่ะฟังฟังฟังคุณย่าดีๆครับ
อ่ะคุณย่าบ้างสิงแสงครับ
พี่สิงห์พี่แสงนั่ง sit down please.
อ่ะ sit down
มาพี่สิงห์นั่งตรงนั้นก็ได้ลูกหันหน้ามาเร็วคุณย่ารออยู่
อ่ะ
เอาแล้ว
meditation ก็ได้พี่สิงห์พี่แสง
ขอให้หลานสิงหลานแสง
come on
ว่าอยากหลับตาได้ไหม
โตขึ้น ไม่ต้องหลับตาก็ได้
หลับตาไหม
ไม่ต้อง ก็ได้ครับ
Up to you
หลับตาก็
up to you
ไม่อยาก
ดี หลับตาก็ดี
Okay
จะ ได้มี
up to you
ขอให้พี่สิงห์พี่
สมาธิอ่าอ่า
Okay.
Up to you.
แสง
หลับตาหลับตาอ่า
นะมีสุขภาพที่แข็งแรงเป็นเด็กที่เฉลียวฉลาดเป็นเด็กดีของพ่อของแม่
อ่าอ่า อ่าอ่าอ่า อ่าหลับตาสิ
ของทุกคนนะ ใครเห็นใครรัก ใครเห็นใครชอบนะครับ
อ่าตั้งใจฟัง ตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
นะ ให้ไปโตขึ้นเป็นเด็กที่น่ารักนะ โอเคเปล่าครับ
นั่งดีๆครับพี่แสง
อากงสูงกว่าคุณย่า
อากงสูงกว่าคุณย่า
ว่าคุณย่า ยังไปแบบนี้แกคงพุ่งขึ้นไปบนท้องฟ้าได้บนอวกาศ
อากงสูงกว่าคุณย่าเขาบอก
คุณย่าขึ้น ไม่ได้
ฉลาดนะเนี่ยเปรียบเทียบ
พร้อมนะครับ
ไม่ใช่คริสต์มาส
มีวิชแล้วนะ ยืนแล้วยืนแล้วจะเต้นแล้ว
เอาไปแล้วไปแล้วพี่สิงห์พี่สิงห์เดี๋ยวคุณย่าทำตาม
บอกว่าทำอากงทำตามแสงเก่งจังเลยอากงทำตามแสง สิงทำสิสิงทำเยอะอากงไม่ได้ตามตามเออเออเออ
อันนี้
เออเออชี้อากงทำตามสอนอากงนะ
เดี๋ยว
รอบสุดท้ายแล้วลูก โอเคอ่าถ้ามามีเปิด excavator
น่ารักที่สุด
จะเต้นแรงๆไหม เอาไหม
Excavator.
โอเค
สองคนน่ารักที่สุด
มา ปิดท้าย ปิดท้าย
เพราะว่าแสงสอนอากง อากงทำตามแสง เดี๋ยวตอนนี้สิงสอนอากงนะ
Are you ready? มาแล้วนะ
มาแล้ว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 
ยังไง
ทำไงทำไงตรงนี้แล้วไงอีกแล้วไงอีก
ไม่เอาไม่เอา Excavator.
แล้วเต้นไหม โอเคครับ อันนี้นะ โอเค
<laughs> Can you stay on the stage? Okay, last round.
ให้มันจบเอาจบเอาจบ
นาที
It's too low and too long.
ระวังระวัง
เอาให้จบเอาให้จบห้านาทีถึงจะจบ
โอ้โห
เอาจบเอาเอา
อ๋อเขาให้ทำท่าอย่างเงี้ย
ตรงนี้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 
อ้าว